สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้าๆนะจ๊ะพี่น้อง อู้ยฤดูหนาว ฤดูหนาวฮ้อนคัก ตอนนี้ประมาณเจ็ดโมงเช้าเนาะจ๊ะเนาะ พ่อบ้านก็ตัดหญ้า ตัดหญ้าแล้วค่อยกะ อันนี้กองเฟืองแร่หมู่บ้านเนี่ยจ้ะ ตัดหญ้าแล้ว ค่อยก็มาขนฟางเนาะจ๊ะเนาะ ฟางที่พ่อกองไว้ปีที่แล้ว คือมันดำแล้วเนาะ มันดำเราก็จะ จะ ขนไปใส่กล้วยจ้า ขนไปใส่กล้วยเนาะจ้ะเนาะนี่ มาฟังนี่จะสิเห็นคักจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ เราก็จะขนไปใส่กล้วยทำเกษตรพอเพียงเนาะจ้ะ เราจะทำเกษตรพอเพียงใช้ชีวิตแบบพอเพียง หลังจากที่เรากลับมาจากเมืองนอกเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวให้เบิ่งกอไผ่เนาะจ้ะเนาะ กอไผ่ที่ปลูกไว้เนาะจ้า นี่จ้ะพี่น้อง อันนี้เป็นไม้สังไผ่เนาะจ้า ไม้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 เสียงไผ่อัน คล้ายๆไม้สังมนแหละพี่น้อง แต่ว่ามันลำน้อยเนาะจ้ะเนาะ เป็น พันธุ์ดั้งเดิมเนาะจ้า ไม่ได้ซื้อไปขุดเอาของน้ามาปลูกเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ปลูกก่อนไปเมืองนอก คอยปลูกเองจ้ะพี่น้อง และอีกหนึ่งก้อนนะจ๊ะ อันนี้เป็นไม้บง ไม้บงเห็ดตอก ไม้บงเห็ดตอกมัดเขานะจ๊ะเนาะ อันนี้ก็ได้สามลำแล้ว แล้วก็กอนี่จ้ากอนี้ได้ สี่ลำอันใหม่เนาะจ๊ะเนาะ แล้วก็เหลืออันเก่าอันนึงจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็คือคอยปลูกเอง ปลูกเองอยู่ริมห้วยเนาะจ๊ะเนาะ ส่วนกอนี้กอนี้ก็เป็นหน่อไม้บง บ่แม่นบงหวานเด้อพี่น้อง บงเห็ดตอกคือกันจ้ะ เป็นบงเห็ดตอกนะจ๊ะเนาะ แล้วก็อันนี้เป็นไม้ฮวก หน่อไม้รวก ก็กำลังออกคือกันพี่น้อง อันนี้ก็ปลูกเองจ้ะ อันนี้ก็เป็นไม้บงเห็ดตอก เห็ดตอกมัดเขานะพี่น้อง อันที่เราปลูกทิ้งไว้เนาะจ้ะเนาะ ก่อนที่เราไปเมืองนอก สำรวจสวน อันนี้ก็เป็นหน่อไม้ฮวกเนาะจ้ะเนาะ หน่อไม้รวก เดี๋ยวสิตัดแต่งจะยังบริตัดแต่ง อันนี้เป็น หน่อไม้บงจ้ะ หน่อไม้บง บ่ได้ปลูก แต่ว่าตัดมาเฮ็ดหัว แล้วทีนี้มันมีกิ่งมีก้านเนาะ มันเป็นกอขึ้นมาก็เลยเอาไว้เนาะจ้ะเนาะ อันนี้เป็น โอ้ถ่วมหัวข่อยพี่น้อง เป็นต้นมะกรูดเนาะจ้ะเนาะ ป๊าดไปเมืองนอกปีครึ่ง ต้นมะกรูดกระบากใหญ่จ้ะพี่น้อง อันนี้มะม่วงกำลังออกดอกนะจ้า อันนี้มะม่วงกำลังออกดอก กับปลูกไว้ ปลูกไว้ตอนนั้นไปเมืองนอกแหละพี่น้อง กลับมาก็คือ มันใหญ่บ่แล้วเนาะ <laughs> พ่อบ้านตัดหญ้าจ้า เดี๋ยวต่อคลิปหน้านะจ้า